ให้กูยืมร้อยห้าสิบนะ คอยไว้ต่อไรติ้นนะเจง ไอ้นี่กูอย่าปล้ำเลย แต่เพื่อนกุ้งคิดรุยไม่ได้ กรานกู ให้กูร้อยสิบไม่ให้ช่วยกูมีอยู่หกร้อยพอดี ให้มึงเสละห้าสิกูเหลือสี่ละห้าสิ ถ้าเจอแบบนี้อีกมาว่ากะลาสามร้อยกะโบสามร้อย กูเหลือสี่ละห้าสิกูได้ดูโนคาเดียจะโนคาเดีย ไม่เอาอ่ะกูจะเอาจอข้าตะโบตาล่าโหลอย ต้องตายโห ลง สวัสดีกับเจ้าเรือน เจ้าเรือนไหมอันนี้
อันนี้เจ้าเรือน
อ๋อ ต้นเจอก้อยครับ
ฮะ
ว่าต้นนั้นเจอก้อย
ไอ้ร้อย
ผมตั้งว่าต้นเจอก้อย
แล้วก้อยเจอกู
เออเจอไร
เออตั้งไม่โต๊ะเลยบอกโต๊ะกับกู
เจอไรวะ
ผมเจอเจอบองล่ากับโอ้
ก็ไม่อันนั้นวะ
เม็ดปีแหล่ปีเด้อ
จือบองล่า
อันนี้
พอจือเพื่อ
จุนจุน
แม่
ปากบุก
คนพี่ได้จักคุณหูตั้งเป็น เลี้ยน้องเบาจนบายดีเออ
ไก่น้องเบาผม
ดินเอานะ อยู่ป่ายังเราใบนะ กูป้าปุย ไก่หมุกแวกิ้งไก่หมุกเรือแวกิ้งแวใจก่อนจับจอกู อ่าน วังวังมังหัวตื่นคุยกาจ้ะ นี่ผมมาประกาศก้าว
อันนี้
กับ
ร้อยนะก็ทานวังเออ
กับ
ปกพื้นเรียบร้อยนะจำอยู่ในวังนี้
โยกวนมีด
ไม่กลัวเออ
กลัวเรากูยกอยู่ในรอบใจ แต่กูออก รอบใจกูขี้จันหมูยกอยู่
นี่
กับกูอยู่มันลิ้นนะ
อายุคนมีด
กับ
ร้อยก็เวอปกพื้นเรียบร้อยนะไม่ยิงเลยทั้งนาที
ยิงกับร้อยปืนจะมีลูก
ให้ลูกไปหน่อย
ลูกก็ไม่รบเหลือกับแม่มันนุกการเลี้ยงกูนี่ตอนแต่เราก็ไม่รอดยอมลูกมึง
กูเล่นลูกปืนนี่ ไม่เล่นลูกมึงจีนะ อันนี้ปืนไม่ลูก
ตึงยังลูกก็ยิงไม่ได้เนี่ย
ใช่
ยิงกับเรื่องหัวจังตัดรูปก็ตัดได้ติดกับพวกบ้าอยู่แล้ว
ไม่ใจวิ่ได้
กู มันเตรียมตัดมาไม่เจ้าได้วิ่ตีปืนนี้ ถ้าว่าก็อยากตายกันตรงนู้นกูต้องนอนลงยิง แล้วคนที่อยากตายมายืนในตรงบอกปืน
กูลำบากเว้ย
แบ่งที่ตายโอ้ง
แต่ยิงไม่ได้
มึงควันกับปลาในตองมาเตรียมบอกล่า
ควันปีเรือของกูก็ติดอยู่ เหมือนกันแล้วของมัน เหนื่อยลูกเจียนเราตัดไม้ติดกันอยู่ นั่นจริงมันจะยิงควันก็ได้ของกู ถ้าเคยอยากอีตายกันนวด